สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีมีดนะครับ Bradford นะครับ ออกเสียงถูกไหม ยู เอส เอ นะครับ วัสดุที่ใช้ เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะครับ เอ่อ จะบอกว่าอะไร แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็นึกจะพูดถึงสเปคมีดเหล็กลืมไปแล้วนะครับ เอ็ม สามเก้าศูนย์ นี่ขนาดไหนนะครับ แต่ก็อยู่ในกลุ่ม กลุ่มเหล็กเกรดสูงนะครับ ที่ใช้ทำมีด EDC นะครับ แข็งและเหนียวนะครับผม ก็จะดูเหมือนเล็กๆนะ ด้ามจับหลบอยู่ในมือเลยนะครับ เพราะมันเป็นมีด EDC นะครับผม ราคาที่เว็บไซต์ของเขานะครับ ประมาณ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อนๆบวกลบคูณหารนะ ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ถึงไทยนะครับ ประมาณน่าจะมี แปดพัน นิดๆนะครับ แต่เล่มนี้นะ ผมได้มาเท่าไหร่ไม่บอกแต่ผมเสนอขาย เจ็ดพันห้าร้อย บาท ขาดทุนแน่นอนนะ ก็ลองดูนะครับ อืม ปล่อยคลิป จริงๆก็เสียดายนะ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ ก็เป็นมีด EDC นะครับ ซองหนังหนานะครับ ข้างในซองหนัง มีพลาสติก ไม่รู้มองเห็นไหม โทษทีนะ มองไม่เห็นนะครับ มีพลาสติกกันที่คมมาให้นะครับ กันมีดแทงทะลุซอง และก็กันมีดดูดกับซองนะครับ กล่องก็ยังครบดีอยู่นะครับ ยู เอส เอ เนี่ยนะครับ Made in ยู เอส เอ นี่ก็จะเป็น Certificate Card อะไรสักอย่างของเขาอะนะครับผม มีเว็บไซต์เพื่อนๆลองไปเช็คในเว็บไซต์ได้นะครับ ด้ามนะครับจะเป็นคาร์บอน สาม ดี นะครับ คือของเขาอะเวลาเราสั่งซื้อนะครับ ระบุทรงเนี้ยก็จริงบางคนอาจจะไปดู เอ้ยมันแค่ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ไปดูเบอร์เหล็กก่อนนะครับ หนึ่ง ดูเบอร์เหล็ก สอง ดูผิวนะครับ สาม ดูด้ามนะครับ ของเขาเนี่ยนะ ทรงเดียวกันก็จริง รุ่นเดียวกันก็จริงนะครับ แต่ถ้าใบไม่เหมือนกัน ด้ามไม่เหมือนกัน เหล็กไม่เหมือนกัน ราคาต่างกันเยอะนะครับผม ต้องบอกแบบนี้นะครับ ฝรั่งเขาก็ทำประมาณนี้แหละ คัสตอมให้ลูกค้าเลือกนะ จะเอาใบแบบไหน จะขัดผิวทราย ผิวซาติน ผิว black oxide อะไรแบบประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ แต่สเปคโดยละเอียดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ที่คอมเมนต์อีกทีนึง อันนี้จะทดลองและรีวิวให้ดูคร่าวๆ เป็นมีด EDC แข็งและเหนียวนะครับ ดูคมนะ เห็นไหม หวานเจี๊ยบเลยนะครับโอเค อ่ะ เดี๋ยวลองตัดเชือกดู ไม่ถึงกระตอกสันนะ เพราะว่าเสียดาย ขายไม่ได้เก็บแน่นอน จริงๆก็ไม่อยากจะขายนะ บอกตรงๆนะครับ แค่จะว่า เฉยๆดีกว่า ไม่พูดเรื่องขายดีกว่า เนี่ยนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะเพื่อนๆ คมกริบเลยนะครับ นี่ผมเฉือนแบบนี้คือผมทำลายคมนะ อืมเห็นไหมครับ สาม สาม สามตัดแล้วนะนะครับ สี่ตัด ห้าตัด หกตัด คือเมื่อกี้ครับ วิดีโอมันตัดไปตอนไหนก็ไม่รู้ ผมตัดเชือกไปประมาณสิบตัด นะครับทุกคน ผมตัดเชือกไปสิบตัด อ่ะ ให้ดูสิบเอ็ดตัด เอ๊ะ ผมก็ไม่ได้ดูวิดีโอ ทำไมอยู่ๆมันตัดไปนะครับ สิบเอ็ดตัดนะครับ แล้วก็ผมก็กรีดทำลายคมกับขอนไม้เนี่ยนะครับ เห็นรอยไหม ผมว่ามีสิบยี่สิบครั้งนะครับ อย่างเงี้ย นะครับ ทำให้ดูอย่างนี้นะ เซ็งเลย ขออภัยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะทำลายคมให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้แข็งนะเพื่อนๆ ฟังเสียง แล้วผมก็มากรีดกระดาษ เมื่อกี้มันเฉียบนะครับ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้เป็นยังไงมั่งแล้ว โอเค ยังได้อยู่นะครับ เนี่ยนะครับผม ได้อยู่นะ อ่า โอเค ผมก็จะรีวิวสเปคมีด เมื่อกี้ไม่รู้ถึงชั่งน้ำหนัก โอเค เริ่มใหม่หมดนะครับ อ่ะ ผมจะชั่งน้ำหนักให้เพื่อนๆดูนะ ดูการจับดูทรงก่อนนะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ spear นะ ผมว่านะ หรือว่าคนจะมองว่าเป็น drop point ก็ได้นะครับ ปากสูงขึ้นไปเป็นแบบ saber นะครับ ตรงนี้มี อยากอยากให้นะครับ เพื่อกันลื่นนะครับ นิ้ว ตรงนี้เข้ากับร่องช่วงนี้นะครับ ก็จับถนัด นะครับ ไม่ว่าจะแทงจะปาด หรือจะเนี่ยนะครับ เลาะแล่นะครับ ได้นะครับ แล้วก็ เป็น full tang ด้ามอ้วนนะครับ จับและเข้าอุ้งมือ ไม่ได้ไม่ใช่ด้ามเล็ก เออ ผมขออนุญาตไม่ขายดีกว่าเล่มนี้นะครับ <laughs> พอจับแล้วก็ชอบแล้วนะครับ จริงๆก็ชอบมาตั้งนานแล้วล่ะ โอเค เล่มนี้ผมไม่ขายนะ ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ เปลี่ยนใจแล้ว เพราะว่ากว่าจะได้มาก็ยากอยู่นะครับ เอ่อ ถึงไหน โอเค มาดูน้ำหนัก เก้าสิบหก กรัมนะครับผม แล้วก็ ซอง โทษที อ่ะ รวมซองไปด้วย ซองกับซองอีก หกสิบ กับมีดอีก เก้าสิบหก ห้าสิบ ร้อยห้าสิบเจ็ด กรัมนะครับผม ก็ ไม่ถึงสองขีดนะ ความหนา ศูนย์ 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 โอเคนะครับ สามจุดห้า มิลนะครับ สามนิ้วครึ่ง ใบนะครับคมสามนิ้วใบสามนิ้วครึ่ง ด้ามสามนิ้วนะครับ ซองหนังหนาๆข้างในซองหนังมีเขาเรียกว่าอะไรนะ พลาสติกกันคมแทงทะลุซองนะครับผม อ่า เมื่อกี้ผมทดสอบตัดเชือกสิบ เอ็ด คัดแต่ว่าถู หลายที่มากแล้วก็ถูที่ตรงนี้ผมว่าน่าจะมี ห้าสิบหกสิบ ถูนะครับ เพื่อที่จะทำลายคมให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะว่ามันกรีดกระดาษยังเข้าอยู่นะครับแต่ความเฉียบอาจจะลดลงยอมรับ จากที่ผมลองตอนแรกนะครับแต่เข้า เอางี้ถ้าไปใช้ใช้กับพวกหนังเนื้อสัตว์หรือว่าแร่เนี่ยผมว่า น่าจะ อาจจะแทบไม่ค่อยรู้สึกนะครับ แต่พอกรีดกระดาษเนี่ย แล้วเราค่อยๆกรีดช้าๆเนี่ยมันจะรู้รู้สเต็ปว่าเฮ้ยเมื่อกี้ตอนที่มีดยังไม่เคยผ่านการทดสอบเนี่ยมันจะแบบหวานเจี๊ยบเลยแต่นี่มันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะพอหลังจากที่เราทดสอบทำลายคมไปเนี่ย ความหวานมันลดลงนะครับ พี่ ท่านหนึ่งแกยุผมขายไปเถอะมันยังพอสั่งได้มันไม่ใช่มีดที่เขาเลิกผลิต แต่มันนานไงกว่าจะมานะครับ เดี๋ยวผมจะว่าอาจจะส่งทำซองใครเด็กและพกติดตัว ชอบ ผมชอบมีดแหลมๆประมาณนี้นะครับพื้นๆนะ ทรง spear ทรงหอกหรือว่า drop point เล็กๆนะครับ เวลามันใช้งานมันคล่องตัวดีนะ และเหล็กกลุ่มนี้ก็สบายเรื่องการต้านสนิมระดับหนึ่งไม่ใช่ เดี๋ยวผมใส่สเปคให้ดูอีกทีผมก็ไม่กล้าพูดเดี๋ยวผมอาจจะพูดผิด ให้ข้อมูลผิดก็ไม่ดีนะครับ ว่ามันเป็นกลุ่ม ไม่ใช่สแตนเลสนะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าเป็นกลุ่มไหน ลืม ลืมก็ยอมรับว่าลืมนะครับ ไม่กล้าพูดมั่วๆ เดี๋ยวจะว่าว่า บางอย่างผมก็อาจจะมีพูดผิดบ้างอะไรบ้างนะผมก็ขออภัย เอฟ ซี นะถ้าเกิดคนจับได้ว่าผมพูดผิดแต่ไม่มีเจตนาจะให้ข้อมูลผิดหรือหลอกลวงนะครับ เป็นไงกิ๊บเลยนะครับผม เก็บครับไม่ขายนะครับ เดี๋ยวที่ลงขายไว้ใน Facebook ไปลบออก ลงไว้ไปประมาณสามวันและไม่ไปนะครับ บางคนอาจจะว่าแบบเฮ้ยมันแพงหรือว่าอะไรเงี้ยอันแค่นี้เองนะครับ แต่ไปเช็คในเว็บไซต์ต่างประเทศได้นะครับ ของ ฝรั่งนะครับ อเมริกันนะ ยู เอส เอ นะ มันก็อยู่เรทเท่านี้แหละนะครับ เป็นมีดที่ฝรั่งเขาเล่นกันด้วยใช้กันด้วยนะครับ โอเค จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ